มากับแสงสว่างเลยนะครับ <laughs> Alsthom หมายเลข สี่สองสองสี่ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดหกนะครับต้นทางจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางไปยังสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ขบวนที่สองเจ็ดหกก็ได้ออกจากสถานีรถไฟมักกะสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับเดินทางถึงที่หมายยังปลอดภัยนะครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดหกนะครับ ออกจากสถานีรถไฟมักกะสันแล้วก็จะหยุดรับส่งก็จะ ส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟปลายทางที่สถานีรถไฟ กรุงเทพหัวลำโพงเป็นสถานีต่อไปครับสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เป็นปลายทางแล้วนะครับสำหรับขบวนที่สองเจ็ดหกนะครับผมเป็นขบวนรถธรรมดาครับ ขบวนสุดท้าย ของ รถไฟเส้น ไม่ใช่ขบวนสุดท้ายของรถไฟเส้นทางสายตะวันออกนะครับสำหรับขบวนที่สองเจ็ดหกในวันนี้นะครับในค่ำคืนนี้ครับ บ๊ายบายนะครับเดินทางถึงที่หมายยังปลอดภัยนะครับบ๊ายบายอีกครั้งนะครับ